สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กจะมาแชร์นะคะ มาดิสนีย์เซี่ยงไฮ้ครั้งแรก แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่ดิสนีย์ทาวน์นะคะ ก็คือดิสนีย์ทาวน์เนี่ยเป็น แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ด้านนอกที่เราไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าไป เล่นสวนสนุกแล้วก็มาเดินเล่นได้ แล้วก็มีของหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นร้านเลโก้นะคะ แล้วก็พวก ร้านอาหารต่างๆ นี่ตรงข้ามอันนี้ก็จะเป็นเฮทีนะคะร้านชา แล้วก็อันนี้ค่ะ เขาใช้ชื่อว่า World Disney ก็คือช็อปเขาใหญ่มาก แล้วก็อันนี้คือช่วงเวลาที่เขาเปิดปิดนะคะ เดี๋ยวจะ เข้าไปส่องข้างในแป๊บหนึ่งคือที่นี่มีครบจริงๆ มีสตาร์บัคใหญ่เลยนะคะ มีคอลเลกชันแบบแก้วที่มันเป็นแบบ ของดิสนีย์ด้วย อันนี้ใหญ่จริง แล้วก็กุ๊กใช้บัตรของดิสนีย์เนี่ยเขาใช้วีซ่าได้นะคะกุ๊กใช้บัตร SCB Planet ในการรูดนะคะ โดยไม่ได้ผูกกับ Alipay เพราะว่าตอนแรกกุ๊กมาผูกกับ Alipay แล้วมันใช้ไม่ได้กุ๊กก็เลยลองใช้บัตรเพียวๆเลย เพราะเขารับวีซ่านะคะ พอใช้ก็คือสามารถใช้ได้เท่ากับว่าเราใช้ เราไม่ได้โดนชาร์จอะไรเลย แต่ถ้า Alipay กุ๊กใช้บัตรเครดิตใช่ไหม มันก็จะชาร์จจากบัตรเครดิตอีกทีนึง อันนี้บรรยากาศข้างนอกคือชอบมาก เพราะว่ากุ๊กมาดิสนีย์รอบนึงแล้ว เสียตังค์เข้าไปในสวนสนุก แต่ว่าอันเนี้ยพอรู้ว่ามีสามารถเดินได้โดยที่ไม่เสียตังค์เราก็เลยมาดูของอีกรอบนึงนะคะ มาเก็บตกแล้วของเขาคือ เยอะมากๆ คือช็อปนอกคือของเยอะพอๆกับช็อปข้างในเลย มี Adidas นะคะ มีเพียบเลยหลายอย่าง อาหารจะค่อนข้างเยอะมาก แต่ก็ราคาน่าจะสูงค่ะ เพราะว่าในดิสนีย์ราคาแพงมากเลยฮอทดอกคือประมาณ 80 หยวน โอ้แม่เจ้าฮอทดอกคือแค่ไส้กรอกกับขนมปังแค่นั้นเองอะ โอเค วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนแบบร้อนสุดๆ 38 องศา ใครสนใจก็มานะคะ